อันยัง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 วันนี้นะคะ บุ๋มจะมากินปิ้งย่างเกาหลีกันนั่นเอง อยากบอกว่าหิวมวกมวย และนี่ก็คือ vlog ของ FollowBii นะคะทุกคนวันนี้บุ๋มจะมากิน ร้านก็คือ Sam Gyup Sal อันเนี้ยอ่านถูกแล้วอ่านอีกแล้ว Sam Gyup Sal นี่จะบอกว่าคนเยอะมากรอคิวนานมากรอจนฟ้ามืดอะคุณยังไม่ได้กินเลยอะแล้วก็จะมีพนักงานหน้าร้านนะคะต้อนรับก็เรียนเชิญให้ฉันเข้าไปนั่งโต๊ะนะคะ อันนี้ก็คือที่นั่งของเราสองนะคะ วันนี้มากับคุณแอดมินนะคะ พนักงานก็จะบอกให้ฟังว่าร้าน
ลูกค้าเคยมาทานที่นี่หรือยังคะถ้ายังไม่เคยขออนุญาตแนะนำนะคะพอดีว่าร้านเราเป็นแบบบุฟเฟ่ต์299ทานได้ไม่จำกัดเวลานะคะแล้วก็มีน้ำ refill 50 บาทถ้าเกิดลูกค้าเช็คอินจะได้ไอติมด้วยนะคะถ้าเกิดลูกค้าอยากกินอะไรหรือติดปัญหาอะไรสามารถเรียกพนักงานได้เลยนะคะขอโทษทีค่ะที่พาเกินค่ะ
และนี่ก็คือหมูนะคะ จะบอกว่าหมูของร้านเนี่ยมีทั้งแบบหมักไม่หมัก มีทั้งหมักโชกุโกจูจัง แล้วก็เป็นแบบว่าไก่เอยหนังหมูเอยแบบที่เราดูในซีรีส์เกาหลีนะ แล้วก็มีผักเครื่องเคียงบาบาบาและสำหรับกิมจิที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคะน้าต้นหอมแตงกวา มีหมดเลยอ้อผักกาดก็มีนะ แล้วก็มีน้ำจิ้ม3แบบนะคะ ลองไปดูกัน
แล้วมาถึงผลไม้ก็มีแตงโมมีสับปะรดมีมันบดแล้วก็มีอันนี้ที่กำลังจะมาถึงก็คือสลัดนั่นเองสลัดผลไม้นะแล้วก็เป็นข้าวโพด corn cheese แล้วก็มี หอมหัวใหญ่ทอดฟักทองทอดแล้วก็อันนี้เป็นไก่ทอดทั้งหลายแหละจำไม่ได้ว่ามันมีไก่อะไรบ้างแล้วก็อันนี้ก็เป็นคิมมะลิแล้วก็ข้าวปั้นสาหร่ายแล้วก็คิมบับแล้วก็จับแชนที่อยู่ตรงนู้นน่ะที่เป็นวุ้นเส้นแล้วก็นี่คือลายน้ำของเขานะมีน้ำผลไม้เยอะมากเลยแล้วก็มีน้ำอัดลมให้เราเลือกตักได้เยอะแยะเลยส่วนอันนี้จะเป็นตู้ที่เสียตังค์เพิ่มนะก็คือ เนี่ยจะเป็นน้ำอัดลมของเกาหลีแล้วก็เป็นพวกโซจูแล้วก็เหล้าข้าวขาวอะไรของเกาหลีแล้วก็มีเบียร์ด้วยแน่นอนซึ่งบุ๋มไม่ใช่คอเมาก็เลยไม่ได้กิน
ร้านเกาหลีขาดไม่ได้เลยค่ะปิ้งย่างแล้วที่เราจะต้องกินก็คือต็อกบกกี้ค่ะ
ใช่เหรอวะ
<laughs> ก็อยากกินน่ะเลยลองชิมดู
แล้วแม่งก็คีบแล้วก็หล่นคีบแล้วก็หล่นนิ้วแม่งเปี้ยหรือไง
<laughs> เคียบจะเก็บไม่ค่อยเก่งแต่ว่าจะบอกว่ารสชาติดีอยู่นะคะหวานหวานปลาเล่มปลาเล่มอร่อยดี ต่อไปก็คือกิมมารีจ้าจะบอกว่าร้านนี้อร่อยมากแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดไปจิ้มกับน้ำต๊อกอย่างเงี้ยน้ำต๊อกบกกี้อย่างเงี้ยมันจะดีเว้ยแล้วก็คือแบบแม่งดีจริงๆเนี่ย เหนียวนิดหน่อยแต่อร่อยมากครับ
ใช่ใครไม่เคยกินก็แนะนำเลยครับเพราะผมก็ไม่ได้กินเหมือนกันผมตักมาแต่ว่ามันกินไปหมดเลย
อ่ะ ก็มันอร่อยไงครับอร่อยจนต้องแย่งเพื่อน
อ๋อใช่แล้วก็อันนี้คือพนักงานที่ร้านมาเปลี่ยนเตาให้นะคือพนักงานที่ร้านน่ารักมากคืออันนี้บอกก่อนว่าเราไม่ได้ขอให้เขามาเปลี่ยนให้นะแต่เขาเดินมาเปลี่ยนให้เลยซึ่งพนักงานในร้านเขาก็คิดในใจด้วยว่าแม่งเมื่อไหร่มึงจะเอาไอ้ของที่อยู่ในเตานี้ลงไปให้หมดสักทีหนึ่งกูเมื่อยกูถือมานานแล้ว
<laughs>
แต่พนักงานเนี่ยขอยืนยันว่าพนักงานไม่ได้พูดนะแค่คิดในใจแต่พนักงานน่ารักจริงๆคือพนักงานเขาเดินมาเปลี่ยนให้ตลอดเราไม่ได้ขอให้เขามาเปลี่ยนให้นะแต่เขาเห็นว่าเตามันไหม้แล้วดูท่าทางแล้วอีสองคนนี้น่าจะโง่ย่างไม่ค่อยเป็นก็เลยทำให้เตาไหม้ตลอดเขาก็เลยมาเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนให้ตลอด 3-4 รอบเลยนะในระหว่างที่เรากินกันอ่ะ
ต่อไปนะคะ อันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการกินนะคะ ดิฉันก็จะเอากิมจิมะละกอนะคะ วางนะคะ โป๊ะเขาให้
อันนี้เธอชอบที่สุดใช่ไหมกิมจิมะละกอ
ใช่ใช่ใช่เพราะมันนิ่ม
ใช่ส่วนฉันไม่ได้กิน
แล้วก็รสชาติจัดด้วย นี่ฉันก็ใส่หมูเข้าไป
แน่นอนว่าเราเป็นบุฟเฟ่ต์เราก็เลยใส่หมูไปเยอะๆหน่อย
แล้วก็มีกระเทียมย่างแล้วนะจ๊ะ
แล้วก็ตักน้ำจิ้ม นี่ก็คือวิธีกินแบบว่า สไตล์คนเกาหลีแบบเกาหลีเก๊นะเพราะเราไม่รู้ว่าเกาหลีจริงๆกินยังไงเกาหลีเก๊ก็กินอย่างนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วพอเราได้ทุกอย่างแล้วเราก็ห่อราดน้ำจิ้มเสร็จแล้วเราก็ห่อแล้วก็ยัดเข้าไปในปากเต็มปากเต็มคำ
อือหือ
ทำเปรียบเสมือนว่ากุลสตรีที่แม่สอนมานั้นทิ้งไว้ที่บ้านเลยมารยาทไม่ต้องมี
อือหือ
เพราะเกาหลีที่ดีคือ
<laughs>
โทษทีค่ะคิดไม่ออกคิดซะว่าไม่ได้พูดแล้วกันข้ามไปเลย
อะไรวะนี่
นี่ไงเอานิ้วโป้งไปหนึ่งทีเพราะว่าอร่อยมากจริงๆ
บอกอร่อยนัวมากเลยตอนนั้นอ่ะเอาไปเราจะ
กิมจิมะละกอไปแล้วต่อไปก็เป็นกิมจิอะไร
ผักกาดครับ
ใช่กิมจิผักกาดแล้วก็ใส่ไปด้วยอันนี้อะไรอันนี้ไก่
ได้
ใช่ไก่แล้วก็ใส่กระเทียมซึ่งไอกระเทียมเนี้ยมันยังไม่ได้ย่างเดี๋ยวพอคนดูคอยดูนะเดี๋ยวพอภาพตัดกลับมาอีกทีกระเทียมจะย่างแล้วซึ่งจะไม่เกรียมแน่นอนอย่างที่บอกว่าเรากินบุฟเฟ่ หมูมันไม่อั้นอยู่แล้วเราก็ย่างหมูเยอะๆนี่ไงกระเทียมเปลี่ยนไปแล้ว เห็นไหมกระเทียมย่างแล้วแล้วก็เหมือนเดิมราดน้ำจิ้มและราดน้ำจิ้มแล้วไงทุกคนรู้ไหมว่าขั้นตอนต่อไปคืออะไร
กินไง
ห่อ
อ๋อ
แต่ว่าก่อนจะห่อเราจะให้ดูเผื่อคนที่กำลังหิวข้าวจะได้ตัดสินใจได้ง่ายๆว่าไปกินข้าวดีกว่า
โห
หลังจากดูคลิปนี้
รู้สึกว่าอยากกลับไปกินเนี่ย
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ห่อพอกินเสร็จแล้วเราก็พอเสร็จแล้วเราก็ห่อแล้วก็ยัดเข้าปากเหมือนเดิม แต่รอบนี้มันเหมือนคำใหญ่ มึงร้อนมึงไม่พากล่ะ
จะบอกว่าตอนนั้นอ่ะร้อนมากแบบร้อนสุดๆไปเลยอ่ะ
แล้วอันนี้ก็คือเป็น ของที่เราชอบมากอีกอย่างหนึ่งก็คือนั่นคือพิซซ่า
ใช่อร่อยมากเป็น signature ที่แบบทุกคนจะต้องมากินอ่ะถ้าเกิดแบบ
ทุกคนสั่งไม่ใช่ทุกคนต้องมากินทุกคนสั่ง
เออ เออ
ใครมากินควรจะสั่งอันนี้เราก็เขาเรียกว่าอะไร recommend ขอกระแดะขออนุญาตกระแดะพูดภาษาอังกฤษนิดนะคะเมนูนี้ผม recommend เลยค่ะว่าควรสั่ง ควรค่าแก่การกินเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าอร่อยจริง
คือถ้าเกิดโอ๊ตไม่ห้ามอ่ะว่าจะให้โอ๊ตอะไปสั่งมาใหม่แล้วบุ๋มก็จะกินอันเนี้ยหมดเลย กินกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยแบบคือแบบแม่งอร่อยแล้วแบบมันหอมหอมชีสแล้วคือแป้งมันบางมากมันกรอบมันแบบ
บางจะคิดว่ากินโรตีอ่ะ
คือ หรือว่ามันคือแป้งโรตีก็ไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่แบบมันกรอบมันนัว
แต่แปลว่ามันอร่อยก็คือมันอร่อยอ่ะแล้วชีสมันก็โอเคอ่ะแล้วก็ผมลืมบอกไปว่านี่เป็นวิธีการสั่งนะก็คือเราแค่เอาใบเนี้ยที่มีเนี่ยไปยื่นให้เขามันเรียกว่าแซมพิซซ่านะ
เออ
จริงๆมันมีข้าวผัดกิมจิด้วยซึ่งผมกินไม่ทันแล้วเพราะผมอิ่ม
และตัดภาพมานะคะหลังจากที่กินเสร็จแล้วนะคะก็ต้องกินข้าวก็ต้องกินหวานนะคะไม่งั้นจะสันดานไพร่ฉันก็ไป
มึงไพ่อยู่แล้ว
ฉันก็เลยแบบว่าไปกินไอติมนะคะพอดีว่าได้จากการเช็คอินนะอันนี้ก็คือไอติมสตรอเบอรี่นะจะบอกว่า ไอติมเกาหลีก็รสชาติดีนะแบบมันจะเป็นหวานหวานนมนมนัวๆแล้วก็มีแบบว่าเนื้อสตรอเบอรี่แทรกข้างในนะจะบอกว่าดีมากฉันแบบชอบมากเลยนี่แล้วก็จบไปค่ะสำหรับ การรีวิวปิ้งย่างเกาหลีครั้งนี้นะจ๊ะไป
และวันนี้ก็จบไปกับไอติมแท่งนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม FollowBii ด้วยนะคะถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้กดติดตามบุ๋มใน
โอ้โหเสียวฟันจัด
YouTube ก็กดติดตามด้วยนะคะ ส่วนใครที่กดติดตามแล้วก็ไม่ต้องกดอะไรเพิ่มนะแค่ให้กำลังใจกันก็พอขอบคุณค่ะ
คอมเมนต์ก็พอ